สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันอังคารนะครับที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ราคาทองในช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยก็มีแรงขายกลับออกมาพอสมควรเลยนะฮะ ก็ปรับฐานลงไปหลุดแนวรับที่นำเรียนที่ หนึ่งเจ็ดสองห้า แล้วก็ลงไปใกล้ๆ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ราคาก็เลยลดช่วงการติดลบลง แต่ราคาโลหะเงินเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้แรงกว่านะครับ เพราะว่าปรับฐานลงไปถึงแนวรับประมาณสัก สามสิบสาม เหรียญแล้วก็ดีดตัวไล่ราคากลับขึ้นไปถึงแนวต้านทีเดียวนะฮะ สามสิบสาม เหรียญแปดสิบ เซนต์ก่อนที่ย่อตัวลงนิดหน่อย ก็ปิดตลาดบวกได้ แต่ราคาทองเนี่ยปรับลดนะฮะ ราคาทองเนี่ยลดลง ห้าจุดหนึ่งห้า เหรียญปิดตลาด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนโลหะเงินเนี่ยบวกขึ้นมานิดเดียวก็แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะฮะ ประมาณ สี่ เซนต์ปิดตลาด สามสิบสาม เหรียญหกสิบสาม เซนต์ ประเด็นที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยที่นำเรียนไปคือเรื่องของการประชุมของ รัฐมนตรีรัฐมนตรีคลังของยุโรปท้ายที่สุดแล้วเขาก็เลื่อนออกไปนะครับ แล้วก็มี การให้สัญญาณกับกรีซว่ากรีซเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของการรับแผนการปฏิรูปทางการคลังของของในกรีซเองนะฮะเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าทางรัฐมนตรีคลังของยุโรปแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพอที่จะประเมินได้ว่ากรีซเนี่ยยังไม่สามารถที่จะตกลงหาข้อสรุปเขาก็เลยเลื่อนการประชุมออกไปก่อนแต่จะเลื่อนไปถึงวันไหนอันนี้ก็ยังไม่ได้มีข่าวมานะเพียงแต่ว่าก็มีการคาดการณ์กันว่าจะมีการประชุมกันในสัปดาห์นี้ส่วนในกรณีของกรีซเองเนี่ยเมื่อวานนี้นะเขาก็ประชุมกันแล้วก็ยังไม่มีข้อสรุปนั่นแหละฮะก็เขาก็เหมือนกับเป็นการไปคุยกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยว่าตกลงแล้วเนี่ยจะมีการปฏิรูปทางการคลังยังไงบ้างมีการลดรายจ่ายมีการลดหนี้สาธารณะลงโดยใช้นโยบายในลักษณะไหนแล้วก็ข้อเสนอที่ทาง EU ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นเจ้าหนี้เนี่ยเสนอมาเนี่ยกรีซจะเลือกทำตามหรือเปล่าตรงนี้เองเนี่ยก็เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาในช่วงสายๆนะครับว่า กรีซเนี่ยต้องได้ข้อสรุปภายในเมื่อวานนี้แล้วก็เหมือนกับยุโรปเนี่ยขีดเส้นตายเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยตอนประมาณสักห้าโมงเย็นตามเวลาในประเทศไทยเนี่ยกรีซจะต้องมีข้อสรุปที่ชัดเจนนะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรเลยนะฮะก็เหมือนกับว่าเป็นการแค่คุยกันคร่าวๆเท่านั้นเองแล้วเขาก็ยังตกลงกันในหลายๆประเด็นไม่ได้ก็มีบ้างในเรื่องของการลดรายจ่ายที่คุยกันได้นะแต่ก็ประชาชนของเขาก็เริ่มประท้วงแล้วกรีซต้องไม่ลืมว่าใกล้ที่จะมีการเลือกตั้งนะเพราะงั้นก็คงมีประเด็นการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องพอสมควรเพราะว่าประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการไปขอรับความช่วยเหลือเพราะว่าถ้าไปขอรับความช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลมีภาระต่างๆตามมาคล้ายกับบ้านเราตอนปี สี่สิบ เพราะงั้นนักการเมืองเนี่ยเขาก็เลยมองว่า เอาใจประชาชนสักหน่อยดีกว่าไหมมีการ คานอำนาจกันเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้เองก็เลยทำให้ข้อสรุปที่ ยุโรปทางกลุ่มยุโรป ไอ เอ็ม เอฟ รออยู่เนี่ยก็เลยยังไม่มีความชัดเจนเขาก็ให้ข่าวว่าเขาขอวันนี้อีกหนึ่งวันจะมีการคุยกันวันนี้อีกหนึ่งวันหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าก็คงจะมีการนำเสนอข้อสรุปต่างๆมาให้ ไอ เอ็ม เอฟ ให้ EU พิจารณาซึ่งก็คงต้องรอติดตามนะครับว่าจะได้ผลตามนั้นไหมแต่ก็มีแนวโน้มนะฮะที่จะ ให้ความเห็นชอบแล้วก็จะเสนอต่อกลุ่มยุโรปเพราะว่าอย่างที่เรียนมาเสมอคือกรีซเนี่ยเขาคงไม่ไม่ค่อยอยากออกจากกลุ่มนะเมื่อวานนี้มีโพลสำรวจออกมา สำรวจคนเยอรมันนะเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ต้องการให้กรีซอยู่ในกลุ่มอีกแล้วเพราะเหมือนกับเป็นตัวถ่วงซะมากกว่าคนชาติอื่นๆเนี่ยที่เขา มีความเข้มแข็งเนี่ยเขาก็มองว่ากรีซเนี่ยควรที่จะต้องออกจากกลุ่มยุโรปไปออกจากระบบยูโรโซนนะการใช้เงิน ยูโรเป็นเงินสกุลกลางออกไปจากกลุ่มตรงนี้ดีกว่าแต่กรีซเนี่ยเขามีสิ่งที่ได้มากกว่าสิ่งที่เสียเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกรีซเขาก็คงจำเป็นที่จะต้องอยู่ในกลุ่มยูโรโซนต่อไปก็คงจะมีมาตรการที่ชัดเจนออกมาในท้ายที่สุดนะครับเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยการเก็งกำไรในตัวทองคำเนี่ยก็คงต้องติดตามประเด็นเกี่ยวกับกรณีของกรีซเป็นหลักสัปดาห์นี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับหลังจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตัวเลขออกมาค่อนข้างดีแล้วก็ทำให้มีแรงซื้อเก็งกำไรในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นไปเพราะงั้นสัปดาห์นี้เนี่ยคงต้อง กลับมาให้ความสำคัญกับยุโรปโดยเฉพาะกรณีของกรีซนะฮะวันนี้เนี่ยก็คงรอติดตามว่า เขาจะมีข้อสรุปอย่างที่เขาให้ข่าวรับปากเอาไว้เมื่อวานนี้หรือเปล่าก็ถ้าจะมีข้อสรุปออกมาก็คงเป็นช่วงเย็นๆค่ำๆคล้ายๆกับเมื่อวานนี้ก็ถ้าหากว่ายังเลื่อนออกไปอีกเนี่ยแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนก็คงจะทำให้ราคาทองแกว่งตัวแคบจนถึง จนถึงปรับฐานลงนะฮะแต่ถ้าหากว่า ไม่สามารถตกลงกันได้ตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้เงินยูโรเนี่ยกลับอ่อนค่าลงไปอีกดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นมาแล้วก็เป็นปัจจัยถ่วงให้ราคาทองปรับฐานนะครับเพราะงั้นการเก็งกำไรในวันนี้เนี่ยก็ยังมองคล้ายๆเมื่อวานนะฮะมีโอกาสที่ราคาจะปรับฐานลงไปอีกนะครับแนวรับอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถ้วนนะฮะเพราะงั้นถ้าหากว่าท่านจะเก็งกำไรในตัวฟิวเจอร์เนี่ยก็เรียนว่ารอรับช่วงที่ราคาปรับฐานแล้วก็ถ้าไปมีสถานะในช่วงที่ราคาปรับฐานลงไปดีดตัวขึ้นมาเนี่ยก็ขายลด ลดความเสี่ยงลงสักหน่อยดีกว่าซึ่งตัว ฟิวเจอร์กับตัวทองคำแท่งเนี่ยช่วงนี้ราคาทองคำมันมีการเหวี่ยงแต่ราคาทองแท่งปรับค่อนข้างช้านะฮะตัวฟิวเจอร์เนี่ยจะปรับขึ้นลงเร็วกว่าถ้าหากว่าท่านที่ต้องการจะซื้อจริงๆเนี่ยอาจจะไปเลือกตัว อี ที เอฟ ก็ได้นะตัว อี ที เอฟ ทองคำเนี่ยก็จะล้อไปกับราคาทองในตลาดโลกส่วนตัว Gold Future เนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีบางช่วงบางเวลานะที่สัญญาเดือนใกล้เนี่ยปรับลงไปต่ำกว่าตัวราคาทองแท่งเพราะงั้นถ้าหากว่าท่านจะเข้าไปซื้อตัวทองแท่งจริงๆแล้วท่านมองว่าเอ๊ะราคามันไม่ยอมปรับลงท่านอาจจะมาใช้ฟิวเจอร์ในการล็อกราคาเข้ามามีสถานะซื้อไว้ก่อนก็ได้นะครับเอ่อเก็งกำไรในตัวฟิวเจอร์วันนี้นะฮะก็มองว่า แนวรับสำหรับเปิดสถานะเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถ้าลงไปถึงแล้วเนี่ยก็น่าที่จะกลับเข้าไปเก็งกำไรฝั่งซื้อได้ส่วนแนวต้านเนี่ยยังมองเต็มที่ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า คิดว่าคงยังไม่ผ่านถ้าไม่มีข่าวดีเพราะงั้นถ้าดีดตัวขึ้นไปใกล้ๆแนวต้านก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงลงสักหน่อยนะครับส่วนโลหะเงิน เมื่อวานนี้ลงไป สามสิบสาม เหรียญแนวรับเลยนะฮะ แล้วก็ดีดขึ้นมา สามสิบสามจุดแปดสิบ แล้วก็เริ่มทรงตัว วันนี้เนี่ยก็ยังมองการ Trade ของกรอบของโลหะเงินก็เหมือนเดิม ก็ มีโอกาสที่จะปรับฐานลงไปอีกตามทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองนะฮะ ในชั่วโมงการซื้อขายคงแกว่งตัวค่อนข้างแคบรอความชัดเจนจากกรณีของกรีซ เพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่ สามสิบสาม เหรียญลงไปเมื่อวานนี้ วันนี้ดีดตัวกลับขึ้นมาแล้วก็ปิดสถานะลดความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ไปรอเปิดสถานะใหม่ที่บริเวณเดิมนะฮะ ประมาณสัก สามสิบสาม เหรียญสามสิบจนถึง สามสิบสาม เหรียญยี่สิบ เซนต์นะ stop loss อยู่ที่ สามสิบสาม เหรียญ ส่วนแนวต้านเนี่ยมองอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสามจุดแปด แล้วก็ สามสิบสี่ เหรียญ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีครับ